อะไรคะ
ครับผม นิยมศรีเสมอครับเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับ
อานะคะ
ทีนี้ผมก็มีร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ค่ะ
ทีนี้ก็ มีวันหนึ่งนะครับที่ผม
ค่ะ
มีโครงการของรัฐบาลไทยชนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแผ่นป้ายไวนิล
อือฮึ
ที่ ล้มลงไปผมก็เลยก้มลงก้มผิดท่ายังไงไม่ทราบ
ค่ะ
หยิบขึ้นมาเป็นปรากฏว่าเอวผมเนี่ยมีเสียงดังวืดวืดวืด
ค่ะ
เก็บเลยครับ2 เดือน
ค่ะ อือฮึ
ผ่านไปผมก็ไปหาหมอนะครับหมอกระดูกไปทุกที่
ค่ะ
ทีนี้ไม่ได้ผลครับผมก็บอกว่าจบแล้ว
ค่ะ
เอวผมนี่จบแล้วคือมัน
ค่ะ
ตื่นขึ้นมานี่ก็ลุกไม่ได้อาการของ
อื มค่ะหลังจากที่มีเกิดอุบัติเหตุเรียกว่าก้มแล้วก็
ครับ ก้ม ผิดท่า
ผิดท่าแล้วมีอาการปวดหลังตั้งแต่นั้นมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับปวดมาเลย2 เดือนผมก็กินยาหมอกระดูกตลอดก็ไม่มีดีขึ้นเลยผมนอนเนี่ยลำบากมากเลยตื่นขึ้นมาจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องหาท่าที่มันลุกได้ใช่ไหมครับ
อืม
กว่าจะลุกได้ก็คือทรมานมาก
ทรมานมากค่ะ
เวลาผมไปประชุม
ค่ะ
ผมต้องนั่งเก้าอี้นานๆฟังเขากันประชุม
ค่ะ ค่ะ
เขาลุกขึ้นหมดผมยังลุกไม่ได้เอวตรงนี้นะมีปัญหามากๆเลยปัญหาสุขภาพ
อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็น
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป็นเมื่อเป็นครั้งนี้ก็เป็นหนักเลย2 เดือนเต็มๆก็เจ็บมากปวดมาก
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วพี่นิยมอะค่ะได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ผมก็ไปนวดครับ
ค่ะ
กับวัดพระโตนะจะมีชมรมนวดแผนโบราณก็ไปเขาก็บอกว่าต้องลงหนักนะถ้าเป็นแบบต้องลงหนักเขาก็ใช้เท้านวดไปเขาก็เท้าใส่
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ตรงเอวผมนี่แหละมันก็ดังมีเสียงดังผมก็
ค่ะ
คิดว่ามันจะหายแน่นะเขาก็บอกว่าน่าจะหาย
อือฮึ ค่ะ
ผมก็ดีใจใช่ไหม
หนักกว่าเดิม
ชั่วโมงละ 150 แล้วชั่วโมงหนึ่งเขา150ผมก็บอกว่าไม่ต้องทอนหรอกผมกลับมาบ้านผมก็มานั่งดู
หนักกว่าเดิมนะคะ ค่ะ ค่ะ
มันเก็บหนักกว่าเก่า
อือฮึ
มันมีสองแผลแล้วทีนี้แผลหนึ่งก็คือก้มแผลที่สองคือส้นเท้าเขาลงใช่ไหม
อือฮึ อืมอืมค่ะ
ทีนี้ทำให้ผมหนักใจมากเลยผมไปไหนไปงาน อะไรทุกอย่างต้องนั่งใช่ไหม
ค่ะ
กว่าจะลุกขึ้นได้เขาต้องกลับหมดทุกคนแล้วเพราะกว่าจะมันเจ็บมากเลยในชีวิตผมว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่หนักที่สุด
อืมอืม ค่ะ เรียกได้ว่าทรมานมากๆเนาะค่ะอือฮึ
ทรมานผมก็ซื้อมากล่องเดียวผมก็ไม่นึกว่ามันจะหายหรอกผมก็
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ใส่น้ำครึ่งแก้วผมก็เอาลองกินหลังอาหาร
ค่ะ
ทุกวันตั้ง5 วัน
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามันดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยๆจนหายขาดเลยครับ
ค่ะ หายขาดเรียกได้ว่ากินแค่5วันนะคะก็คือ1กล่องนี้นะคะพี่นิยมสามารถ confirm ได้เลยว่าอาการเป็นยังไงบ้างคะอาการปวดหลังคือ
ผม ครับกล่องเดียวครับ คือปวดหลังเนี่ยมันทรมานมาก
ค่ะ
เดินก็ปวดเนี่ยนะครับแต่นั่งนี่มันลุกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นอนนี่มันก็ลุกไม่ได้
ค่ะ
คือมันปวดมากเลยปวดเป็น
ค่ะ
ได้กินแล้วมันดีบ่คือถาม
กินแล้วมันดีขึ้นเลยครับกินแล้วอาการมันก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับมันก็ดีๆกินกันปกติไม่มีผลข้างเคียงอะไรก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็ผมก็ไปขายของทุกวันมันก็เริ่มดีขึ้นคลายขึ้น
อือฮึ
จนวันที่5นี่มันเหมือนยาเทวดานะเขาก็ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะ
ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ผู้ชมนะ ที่ผมพูดนี่ผมพูดเรื่องจริง
อือฮึ
คือ อยากให้ผู้ที่มีอาการแบบผม
ค่ะ
ลองใช้ดู
ค่ะ
นี่ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะแต่ผมมาแนะนำเฉย
ค่ะ ค่ะ
ก็เล่าเรื่องจริงให้ฟัง
ค่ะ
ก็อยากเป็นวิทยาทานคนที่มีอาการแบบผมมันทรมาน
อือฮึ
ทีนี้มันดีจริงๆครับผมไม่เชียร์หรอกถ้าไม่ดีผมก็ไม่ได้เชียร์
ค่ะ อือฮึ
เพราะเขาไม่ได้จ้างผมสักบาท
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามั่นใจในสินค้า
มันมั่นใจครั้งที่สองเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คอตกหมอนอีกแหละ
อืมค่ะ
จะเล่าเคสที่สองเนาะเคสแรกนี่มันหายขาดแล้วล่ะ
อาค่ะ
ครั้งที่สองเคสที่สองนี่ผมนอนหมอนนี่มันไม่ดีนะหมอนนิ่มไปใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ
ผมก็เลย คิดว่ามันเกี่ยวกับหมอนแท้ๆเพราะคอนี่ตึงเลยครับเส้นคอนี่
ค่ะ
มันบ่ได้เกี่ยว
ตึง
อืม
ห
กับหมอนดอกมันปวด
รืออย่างไรไม่รู้แต่วันนั้นมันมีคอตึงขึ้นมาแล้วก็
อือฮึ
ผมปั่นจักรยานต้องหันซ้ายไม่ได้หันขวาไม่ได้ ก็ได้แต่ตรงไปอย่างนี้
อืม ค่ะ
ผมก็เลย ไปซื้อยามาอีกแหละแล้วก็ไปหาหมอธรรมศักดิ์เนาะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หมอกระดูกก็นี่ก็ถุงยาก็มีอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
กินแล้วมันก็บ่หาย
ก็กินแล้วก็ยังไม่หายใช่ไหมผมก็เลย
อืม
ก็เลยว่าสั่งอีกก็น่าเพิ่นว่า
ตัดสินใจว่าเงินก็ไม่ค่อยมีหรอกก็
อืม
ขอคุณปุ๊กอีกสักกล่องคุณปุ๊กก็แนะนำ6 กล่องอีกแหละ
ค่ะ
ผมก็บอกมีเงินแค่กล่องเดียว
เอามันไม่มีเงินเนาะก็เราก็
ค่ะ
มันจะหายไหมคุณปุ๊กคุณปุ๊กก็บอกว่าหายหาย
กินไปเรื่อยๆกินทีละกล่องไป
ค่ะ
ผมก็เลยซื้อ ตัดสินใจสั่งเขาก็พอวันพุธก็เอามาส่ง
อือฮึ ค่ะ
ผมก็กินหมดแล้วล่ะเพราะมันห่างกันมา5 วันแล้วกินหมด
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคอผมนี่หันได้เลยนะครับ
อ๋อสามารถหันได้
นี่เห็นไหมปกติแล้ว
อาหันซ้ายหันขวาตอนนี้ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ถ้าเราปวดนี่เราหันไม่ได้แน่นอน
ได้เลยนะครับไม่ปวด ครับ มันปวดด้วยแล้วมันก็ตึงด้วยใช่ไหมครับมันหันไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเอายานี่มันเป็นยาเทวดาจริงๆยาวิเศษจริงๆเอามันเหลือเชื่อ
<chuckles> ค่ะ อืมถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะค่ะ
ผมไม่เคยเชื่อดอกเรื่องยาส่วนใหญ่ผมจะวิ่งผมเป็นนักวิ่งใช่ไหม
อืม อือฮึๆ
เก็บไปผมก็จะ วิ่ง
ค่ะ
ออกกำลังกายเอาแต่คราวนี้วิ่งยังไงมันก็ไม่หายหรอก
ค่ะ อื
ก็ได้ยามาช่วยยา
ม อืม
ดีบูลนี่แหละครับ
ค่ะ
ผมว่าผมไม่เคยกินยาผมไม่ชอบยาแต่ผมก็ต้องกิน
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้ ถ้าไม่กินมันก็ปวด
ค่ะ
พอมากินแล้วมันหาย
อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่า ยานี่มันก็ช่วยคนได้เหมือนกันนะไม่ใช่แต่วิ่งอย่างเดียวจะช่วยคนได้ออกกำลังกายอย่างเดียว
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มัน
ช่วยคนได้
ค่ะ
เป็นอาหาร
ค่ะ
ผมก็เลย
เสริมเนาะ
ว่ายาตัวนี้มันเป็นยาที่เทวดามาบอกจริงๆ
<chuckles> เทวดามาบอกนะคะค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีความ
แล้วเว้าอยู่
เขา
เชื่อเลยเรื่องอาหารเสริม
พูดตลอดพูดตลอด
คือ
เนาะ
ว่ายาเทวดา
ผมนี่ไม่ได้พูดกับคุณปุ๊กนะผมพูดกับเพื่อนด้วยกับหลายคนด้วยที่ว่าคอผมหายนี่เพื่อนผมในชมรมวิ่งเนี่ยบอกว่าจบแล้วคุณนิยมจบแล้ว
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อืม
วิ่งไม่ได้แล้วคอก็ตึงเอวก็ไป
อืมอืมอ๋อแต่ตอนนี้สามารถกลับไปวิ่งได้
เมื่อกี้นี้ผมวิ่งนะก่อนคุณปุ๊กจะมาผมวิ่งอยู่เล่นสบายแล้ว
ออกกำลังกายได้ อืม อือฮึ อืมตอนนี้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้เหมือนเดิมหายเจ็บหายปวด
ผมออกไปวิ่งได้ ครับ เหมือนเดิมการทำงานเหมือนเดิมครับนี่ตัวอย่างผมก็ทำได้แล้ว
หันคอได้อ๋อ อานี่นะคะถ้าเจ็บไม่สามารถหันคอได้นะคะพี่นิยมก็พิสูจน์ให้ดูแล้ว
ถ้า ก้มก็ไม่ได้เนี่ย
อ๋อแต่ตอนนี้คล่องแล้วไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะคะค่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่ปวดแล้วครับ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะ ปวดแบบลึกๆ
โอ้โห
ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆอ่ะขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พานุปชัยคุณอาตโม
นมัสการค่ะหลวงพ่อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมา24พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้68อยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปี49จะเริ่ม
อ๋อปี 49 เริ่มปวด
นี่ประมาณ 10กว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
เดินแล้ว อ๋อ ค่ะ
อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการ10กว่าปีแล้วโยม13 ปีได้ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมาน ทรมานมากเลยใช่ไหมคะ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ดีนะประมาณฉันไป2
ค่ะ
กล่องก็10 กว่าแล้ว10 กว่า10 กว่าซองแล้ว
10 กว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดี
ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
เริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราฉันแค่10 ซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าอาการปวดหนักนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือปวด 100% เลย ฉันไปเพียงแค่
ใช่
10 ซองนะคะ หลวงพ่อนะคะก็สามารถจะสุขภาพดีขึ้น 50% แล้วนะคะ เรียกได้ว่าประทับใจค่ะ
ก็สุข รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมก็
ค่ะเห็นบอกว่าญาติโยมได้ถามด้วยใช่ไหมคะ หลวงพ่อตอบว่าไงคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
แต่ญาติโยมท่านก็บอกว่าเคยเห็นเหมือนกันโฆษณานี้
อ๋อค่ะ
ก็ยังอยากจะให้อาตมาลองดู
อ๋อค่ะ
<laughs> ถ้า อาตมาเดินบิณฑบาตดีขึ้นท่านคงก็จะเอาตามจะคงมาทานตามอ่ะ
อ๋อค่ะก็ อ๋อค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยปวดเท้าญาติโยมก็เห็นว่าหลวงพ่อเดินกระเพกกระเพกปวดเท้าใช่ไหมคะ หลังจากที่ทานดีบูลไป 10 ซองนะคะ หลวงพ่อเดินได้ดีขึ้นนะคะ ญาติโยมก็มีการถามนะคะว่าหลวงพ่อก็เลยบอกไปว่าเจอผลิตภัณฑ์ดีบูลใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่โยมก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาตมาก็ลองฉันลองทานรู้แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยาหลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห้อหลายอย่างมาแล้ว
ค่ะ
ก็คุ้มราคานะ
มันดีขึ้นแบบดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โยมมันก็สังเกตได้จากเช้าๆนี่จะ
ดีขึ้นมากเนาะ สังเกตได้ค่ะ
จำวัดแล้วลุกขึ้นมาก็ จะเดินลำบากหน่อย
อืมค่ะ
ก็ดีขึ้น
ตอนนี้ลุกได้สบาย
จะมายาหัวเข่าก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นแต่ข้างนี้ยังดังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างนี้ก็ค่อยชั่วแล้ว
อ๋อ
แต่นี่ยังนั่นอยู่เนี่ยเดินตอนเช้านี้ตอนตี
ค่ะ
5 ลงมาจากบันไดนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะโยมนะ
อืม ค่ะ แล้วเมื่อก่อนตอนลงขึ้นบันไดคะ หลวงพ่อมีอาการปวดต้องเดินแบบไหนคะ
ก็ขาลงมันก็ดีหน่อยโยม
ค่ะ
ขาลงก็มาตรขาขึ้นก็ต้อง สาวบันไดขึ้นไปหน่อยเพื่อช่วย
ต้องใช้ราวบันไดไต่ขึ้นใช่ไหมคะแล้วตรงข้อเท้าอะคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทาน
ใช่นะใช่ ก็ช่วงนี้นี่10 กว่าวันมานี่ไม่เป็นไรโยม
อ๋อไม่เป็นไรคือสามารถลงน้ำหนักได้ไหมคะ
ก็ได้เครื่องน้ำหนัก
ได้มากขึ้นเนาะเมื่อก่อนนะคะตอนเจ็บแบบมันลงน้ำหนักยังไงคะหลวงพ่อเวลาที่เราต้องใช้แบบเท้าในการเดินนะคะ
ทั้ง พอเดินไปพอถ้าเรา เดินอย่างนี้ไหมนะ ถ้าน้ำหนักที่เราจะก้าวขาซ้ายเนี่ยเข้าขวามันจะหนักหน่อย
อือฮึ
จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม แต่นี้ก็จริงๆ ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมต้อง5 ซองนี้ก็รู้แล้วโยม ถ้ายังเป็นสัก 4-5 ปีเนี่ยคงจะดีเพราะอาตมาประมาณเกือบ13 ปีแล้ว โยมปุ๊กนี่ที่เขามาขายคีบูนตอนนี้เขาไม่ได้มาว่าจ้างอาตมาเราโยม อาตมามาลองฉันดูก่อนก็ดีขึ้นจริงๆลองดูโยมถ้าไม่หายก็ถ้าเป็น 2-3 ปีไม่หายก็มาหาอาตมาวัดบางเพลงใต้สนามฝันเหลี่ยมได้เลยโยม
แล้วก็ตัวดีบูนที่ออกไปจะต้องเป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะ กล่องสีเขียวนะคะ แล้วจะเขียนว่าดีโบเน่กับดีบูนเป็นชนิดเดียวกันนะคะ แล้วก็กล่องที่ถูกส่งจากสำนักงานใหญ่จะต้องมีเป็นต้องแกะพลาสติกใช่ไหมคะหลวงพ่อนั่นหนาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะไม่มีการถูกแกะใดๆทั้งสิ้นเนาะหลวงพ่อเนาะ
แพ็กกิ้งดีมากโยมแพ็กกิ้งดี
หลวงพ่อบอกว่าเป็นพระไม่มุสานะหลวงพ่อเนาะ
ไม่ได้หรอกโยม
<laughs> นะคะเนี่ยค่ะก็แกะออกกล่องมาแบบนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อเนาะตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ข้างในจะมี5ซองเปิดมาในนี้นะคะ มี5ซองเนี่ยนะคะ เป็น5ซองนะคะ หลวงพ่อฉันวันละ
หนึ่งซองจ้ะ
1ซองเท่านั้น
หลังอาหารเช้าโยม
ค่ะ หลวงพ่อคิดว่าวันละ1ซองมันเพียงพอไหมคะกับที่เราสัมผัสได้ว่าเรา10วันอ่ะมันดีขึ้น
ก็ลองถ้าก็จะลองดูคุณภาพ
ค่ะ
แต่ที่ดูก็2 ซองก็ดี
ค่ะ
เช้าเย็น
เช้าเย็นแล้ว
วันละซอง
หลวงพ่อคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นแบบเร่งฟื้นฟูได้ไวไหมคะ
ดีโยมเป็นถูกเข้มข้นดีมาก
ดีนะคะ ค่ะนี่นะคะหลวงพ่อก็เป็นการยืนยันนะว่าเพียงแค่วันละ1ซองนะคะกินมา10ปี10วันก็ยังดีขึ้นนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูนะคะค่ะวิธีการ ทานง่ายมากๆเลยนะคะก็คือใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วน้ำเย็นนะคะเน้นน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นเราปกตินี่เลยนะคะจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ำแช่ในตู้เย็นก็ได้น้ำประมาณครึ่งแก้วแค่นี้นะคะ แล้วเราก็มาแกะตัวดีบูนนะคะอยู่ในซองแบบนี้นะคะแล้วก็เทลงไปเลยนี่นะคะเราได้น้ำแล้วนะคะวิธีการทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็ชงผงดีบูนลงไปนะคะเทให้หมดซองนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะเพราะเราใส่สารสกัดเข้มข้นนะคะแล้วก็คนค่ะลูก คนแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะมีความกังวลว่าเป็นแบบชงเนี่ยจะทานยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาถามหลวงพ่อกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะหลวงพ่อนะคะก็จะฉันให้ดูแล้วเนาะ นี่ก็ละลายประมาณนี้ค่ะละลายง่ายนะคะดีบูนละลายง่ายมากๆเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะ เป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ
ไม่ใช่
นี่นะคะ หลวงพ่อฉันเข้าไปแล้วนะคะ ฉันง่ายนะคะ ค่ะ หมดแล้วนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฉันง่ายไหมคะ
ฉันง่ายโยมก็
ขมไหมคะ
ไม่มีคมนะ
ไม่ขม คาวไหมคะ
ไม่มีขาโยม
ไม่มีคาว ไม่มีขมทานง่าย แล้วก็เห็นผลไวใช่ไหมคะ
จะเห็นผลใบมาโยม
ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยนะคะ
ก็ขอเชิญญาติโยม
ค่ะ
ก็ที่ ทานยาแก้ปวดแก้อะไรมาหลายอย่างหลายยี่ห้อแล้วโยมก็ยังหายมั่งไม่หายมั่งเพราะอาตมาประมาณ13
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วยังปวดหัวเข่ามาก
ค่ะ ค่ะ
ปวดจน เขาจะเล่าความหลังให้หน่อยก็ได้นะ
ค่ะ
ที่ช่วงนั้นที่เป็นหน้าปีที่หนาวนั่นนะ
ค่ะ
ก็ปวดแล้วอยากจะเอาค้อนเนี่ยทุบตรงนี้ทิ้งเลยโยม
โอ้โฮ มันปวดยังไงคะหลวงพ่อเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
มันปวดมาก ปวดจน
มันปวดร้าว มันปวดลึกยกขาไม่ขึ้นอย่างงี้เหรอคะ
ลึกปวดแบบจะทนไม่ไหวยังก็
อืม
ยิ่งกับปวดที่เราเป็นแผลที่ปวดอีก
ค่ะ
มันปวดจืดก็ไปในกระดูกเลยปวดถึงกระดูก
ค่ะ อ๋อ
ช่วงนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นความประทับใจนะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่านะคะ ทุกท่านนะคะ ฟังแล้วก็ตัดสินใจลองทานได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่า ปวดกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ นิ้วล็อกปวดหลังปวดไหล่นะคะ มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา8 ปีแล้วล่ะคุณลูก
8 ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะ
อา
อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วยค่ะคุณแม่คะ
ของแม่ อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา ไอ้สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบ มันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเว ลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุกเออ
ค่ะ ค่ะ
เออพยุงๆเออพอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับๆเนาะ
อืมค่ะ อ๋อ เป็นมานานมากแล้ว คุณแม่ได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ไปค่ะ
ไปทำอะไรบ้างคะ
ไปที่โรงพยาบาลไปคลินิกหมอแล้วหมอไป3-4รอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่
หมอก็บอกว่า ลองผ่าดูไหม
อ๋อ ค่ะ
อา
แล้วคุณแม่ว่าไงคะ
ผ่า
ตอบคุณหมอว่าไงเอ่ย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะคุณหมอให้หนูหากินยาอีกก่อนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนเนี้ยหนูก็ไม่มีตังค์
ค่ะ
ที่คุณหมอว่าผ่าน่ะเป็นเงิน3-4หมื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้แค่เข้าอุโมงค์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาจะไปผ่าจริงๆหลักแสน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออแต่ป้าน่ะไม่มีเงิน
ค่ะ
ไม่มีเงินก็เลยบอกว่าหมอให้ขอยาไปกินก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่งั้นหนูก็จะรักษาพื้นบ้านไป
ค่ะ
เอออบสมุนไพรนวดแผนโบราณทุกอย่างเราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆปีนั้นปีนี้
ค่ะ
แต่พอมาปีนี้ทั้งขับรถทั้ง ทุกอย่างพอเรามาค้าขายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หยุดนวด
ค่ะ
หยุดเป็นหมอนวดหยุดไปนวดอีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเป็นแม่ค้าเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยว่าโอ้
ก็คือคุณหมอให้ผ่าแต่ไม่ตัดสินใจผ่าเพราะว่าด้วยราคามันสูงไปใช่แล้วก็คือเห็นคุณแม่บอกว่าถ้าเกิดแบบเราผ่าแล้วเราต้องพักฟื้นนานเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่อยากเป็นภาระลูกหลานใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่ ไม่ราคามันสูง ใช่ ใช่ใช่
ค่ะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ผ่าแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
อา ซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวด
หายปวดจริงๆค่ะ
แต่ตอนนี้อะยังมี เป็นแสบๆแล้วก็ร้อนๆอยู่
ค่ะ
ถ้านานเราเดินไปเกือบจะถึงวันเลยล่ะเนี่ยเดินวนอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเคล็ดเข่าอยู่หน่อยหนึ่ง
อืมค่ะแค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ใช่ ดีขึ้นมากเลยล่ะ เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อาลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย อา โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยอ๋
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ อ๋อค่ะ
สัก 3หรือ4ครั้งน่ะค่ะถึง
อ๋อค่ะ
จะว่าเออลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ยแต่ตอนนี้อะนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อา สบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่ลองลุกแบบไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ก็นี่ไงก็ <chuckles> เออ
เคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใคร
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ประมาณ2 ปีอะค่ะ
2 ปีนะคะแล้วก็ เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดเข่านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่
ครับผม ใช่ครับ คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเข่ามันบิดครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะแล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสัก5 วิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะมันตึง
ต้องรีบปล่อยคืน5 วิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
นะครับ ครับ ครับ อาการที่ หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอว3 กล่องครับ
อือฮึ 3กล่อง
อาการเหล่านั้นหายเลยครับ
หายเลย ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า
นะครับ
วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกต่อพี่สาว
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนำพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บๆอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมากก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ ค่ะ แนะนำค่ะ
อืมค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่า
อืม
มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืมค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อแล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกดีใจกับพี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้
อืม
เหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจดีใจมากๆด้วย
ค่ะ อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนเกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนำพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนำสินค้าให้
ครับผม ใช่
แฟนค่ะค่ะ
แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืมหายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะเดินเยอะเดินทำงานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ๊ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะมันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าตัวเนี้ยได้
ค่ะ
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับ ตามที่เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนได้ขาใหม่ครับ
อื
ครับผม
มค่ะ
สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเรา ดูแลเองนะครับดีที่สุดครับ
อืม
มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
ครับ ทรมานมาก มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอ Dboone
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5
ค่ะ
ซองนะ
ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่สามกำลังกินอยู่ กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว